อะไรนะ ซื้ออะไรมาฝากยายทวด
อัน นี้
ซื้ออะไรคะ
อันนี้
เอามาฝากใคร
บุกของนายทวด
อยากฝากยายทวดค่ะ มาค่ะ มาให้ยายทวดค่ะ
เนี่ย ห้องยายตรวจเหี่ยวไอเสียบลง
ไปค่ะ
มีโน่นเนี่ยนี่มีโน่นนี่
เอาไปให้ยายทวดไปให้ยายทวดเอาไปให้ยายทวด
ป้าป้าป้าเอา ป้า
เอาไปให้ยายทวด
ขอบคุณค่ะแม่บายแม่ลูก
เอาให้ยายทวดจับก่อน
ป้าป้าจ๋า
เออป่าอยู่นี่นะลูกป้าไม่ได้ไปใส่ดอก
ใช้เอาแต่กี่กระส่วนตัวเอาหน่อยๆนอนนั่นหืมหอมบ่
ทวดปวดอะไรถามทวดสิ ทวดปวดที่ไหนถามทวดสิ
เปลือกมันเบิ่ง
ทวดปวดนมเหรอ
ว่าแม่นนมหรือเทิงนมมัน มันกะลันปดคือแต่กี่ละก็ยังสิงเป่าเศร้าแล้ว บาดจะเป็นอีหยังเอามานี่นี่อยู่นี่
ยาย
นี่ดูกดูกนม
มีนมด้วย
มันมาลดลงไปเบิกเลิก
ปวดนมด้วยเหรอ
นี่นี่เจ็บปั๊บแล้วกูตกก็สามหล่อผ้าลงจะไปสว่าง กระดูกกูคนดังปดปดอีแพงมาวิทยานนะสันแต่พอยังสิงเป่าที่แบบไปเป่าหรือเศร้า เดี๋ยวนี้มันสุดจังไดแล้วนี่เอ๊ะไปเจ็บเลยนอนนี่ต้นลูกกูสิบ่
มุเลย
ว่าให้ตั้งไปใส่จอยมันเบิดเอา
มันฟังผมได้จ่อย
อืมมันอยู่หันละอืมอันใส่สองมามาให้จะกอดอีกกอดกอดบานหนึ่งลูก
เก็บไว้เลย เอามาเข้าดูบ้านให้โยมของกันเร็ว
กอดกอดกอดมานี่
หมดปะ ปะ
กอดสักก้อนจักบาทกอดนุ่มๆเนี่ย
ไม่จะทอดก่อนก่อน
กอดนุ่มๆก่อนกอดนุ่มๆหืมอีหลาแม่มือได้จะมาลูก
หมอยทวดหายไวๆนะคะหมอยทวด
จ้า
ยายทวดหายไวๆนะคะ
โอ้ย
ไปไปเอาหน่องไปหาตัวเกียวกัน
เขียว
หาตัวเกียวกันจ้า
ก็ที่อันนี้แหละไปห่อเดียวนี่
อืม
อีจอยมาดังไฟก่อนเก็บสิบบาท
โอ้ย
โอ๊ย อันเท่าไรหรือบ่ออกดอก
เก็บสิบแต่เก่านะ
ก็รู้ปะซ้ำนี่ละ
เอาอันนี้ว่ามันอ่อนเย็นเก็บ
เออ
ใครคิดอ่ะ
เสียงเพื่อนเพื่อนๆกรีดค่ะ
คุณคิดใครอ่ะ
มาค่ะ